สวัสดีครับ วันนี้เรามากับแอปมือถืออีกแล้ว ชื่อว่า Face Fusion แอปนี้นี่แบบคือเล่นกันมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์แล้วตั้งแต่ผมยังเรียนมหาลัยเลย แต่ว่ามันเป็นแอปที่แบบว่าสามารถจะนำหน้าของคนสองคนมารวมร่างกันเว้ย วันนี้ผมจะเอาหน้าคู่จิ้นมารวมร่างกัน จะได้เห็นไงครับว่าอนาคตไปอ่ะหน้าลูกเขาจะออกมาเป็นยังไง ไปถึงลูกกันเลยทีเดียว เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คู่แรกเลยดีกว่า เอาใครดีนะ การซานดีกว่าอ่าไหนๆเขาก็เป็นคู่จิ้นกันแล้ว มีคนสงสัยว่าเขาเป็นแฟนกันหรือเปล่า แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ แต่ว่าเรามาลองกันดูดีกว่าว่าสองคนเอาหน้ามารวมกัน มันจะออกมาเป็นยังไง โดยเราจะใช้รูปการรูปนี้ครับ รวมกับรูปซานรูปนี้ครับ ตอนนี้เราได้รูปทั้งสองคนมาแล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าสองคนนี้รวมกัน หน้าตาจะออกมาเป็นยังไง เอาเลย โอ้โหหน้าตานี้บิดเบี้ยวแม่ อันนี้เป็นการใช้หน้าการเป็นหน้าหลักนะครับ เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนหน้าซานเป็นหน้าหลักบ้าง โอ้โห ต่อมาเรามาดูคู่ที่สองดีกว่า คู่ที่สองเนี่ยก็เพิ่งดราม่ากันไปหมาดๆเลย แต่ไม่เป็นไรครับ เรื่องดราม่าพักไปครับ ผมไม่รู้ครับว่าใครผิดใครถูกใครอะไร ไม่เกี่ยวกับผม เราจะมาเล่นที่คู่ My Mate Nate เราใช้รูปเนทรูปนี้ครับ แล้วก็เอามารวมกับรูปแฟนเขาเลยนี่เราจะใช้รูปลูกหมีรูปนี้ครับ อ่า มาดูว่าสองคนนี้รวมกันจะออกมาเป็นยังไงสาม สอง หนึ่งกดไปเลย โอ้โห น่ารักกันเลยทีเดียว โอ้โห ดูเนทแบบมีแก้มมากขึ้นนะ อันนี้เอาหน้าเนทเป็นหลักนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเอาหน้าลูกหมีเป็นหลักจะเป็นยังไงครับ โอ้โห ที่จริงเขาก็หล่อเขาก็สวยกันนะทำไมกูต้องเอาหน้าเขามาทำแบบนี้ด้วย มาดูที่คู่ต่อไปดีกว่า คู่ต่อไปจะเป็นคู่พี่แป้งซีบิงนะครับปกติเวลาผมทำคลิปพวกแนวนี้ออกมานี่คือโดนด่าตลอดครับ เหมือนเอาหน้าคนนู้นคนนี้มาเล่น ขอโทษครับผม ผมไม่ได้ตั้งใจจะทำลายเขานะครับ ผมไม่ได้ดูถูกหน้าตาใครนะครับ เพราะว่าหน้าตาเขาสวยๆหล่อๆกันทั้งนั้นเลยครับ นี่เลยต้องใช้หน้าพี่แป้งที่แบบแต่งหน้าเข้มแบบสุดยอดครับ มารวมกับหน้าแฟนเขานั่นก็คือหน้าพี่ป๊อปนั่นเอง รวมเลยดีกว่า ว่าจะออกมาเป็นยังไง มาดูเลยสาม สอง หนึ่งฟิง โอ้โห ดูหน้าตาดีนะเนี่ย โอ้โห รวมกันนะครับ อันนี้คือเอาหน้าพี่แป้งเป็นหลักครับ มาลองเอาหน้าพี่ป๊อปเป็นหลักบ้าง โอ้ god โอ้โห น่ารักใสๆ น่ารักใสๆมากๆ หน้าหวานมากเลยนะครับ เอาหน้าพี่แป้งมารวมกับหน้าพี่ป๊อป มาดูที่หน้าต่อไปดีกว่า หน้าต่อไปนี่ขอเป็นขวัญใจเด็กๆบ้างแล้วกันนะครับ เป็นขวัญ เค เอ็น เค ซี นะครับ ซึ่งแน่ๆต้องมาคู่กับน้องพีอยู่แล้ว เอารูปพี่ขวัญตอนไปญี่ปุ่นเนี่ยแหละครับ คือหาไม่ได้ไงรูปนี้แหละ ดูดี มาดูกันว่าหน้าพี่ขวัญน่ารักน่ารักแบบนี้มารวมกับหน้าน้องพีจะเป็นยังไง เน่น้องพีใส่แว่นซะด้วย เอาละครับ ผมว่าต้องติดแว่นเข้ามาแน่เลยตอนรวมร่าง น้องขวัญกับน้องพีรวมร่างกันออกมาจะออกมาเป็นรูปนี้ครับผม พี่ขวัญใส่แว่นกันเลยทีเดียว <laughs> คือพันธุกรรมแบบให้แว่นส่งมากันเลยทีเดียวนะครับ เอาหน้าพีเป็นหลักบ้างล่ะ พอเปลี่ยนเป็นหน้าพีเป็นหลักปุ๊บแม่งแว่นขาวเฉยเลยใครยอมแว่นวะเนี่ย คู่ต่อไปนะครับเป็นคู่จิ้นที่มีแฮชแท็กกันใน IG กันเลยทีเดียวนั่นก็คือคู่ของอะตอมปกรณ์กับเบบี้โมจิโกะนะครับมาดูดีกว่าว่าสองคนนี้หน้าตาออกมารวมกันจะเป็นยังไงอะตอมมีความใส่แว่นมาอีกแล้วครับถ้าเกิดอะตอมใส่แว่นมาขนาดนี้โอ้โหรู้เลยว่าแว่นจะต้องติดไปแน่นอนนะครับเบบี้โมจิโกะหน่อยขอรูปหน่อยรูปนี้เลยโอ้โห รูปนี้แบบสวยมากนะครับเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าสองคนรวมกันจะออกมาเป็นยังไงรวมร่างกันไปเลยโอ้โห รวมกันปุ๊บแว่นเบี้ยวครับโอ้โหจังหวะนี้แว่นเบี้ยวกันเลยทีเดียวปากนี่ก็เริ่มแบบมีความหุบปากเล็กน้อยนะครับโอ้โหตาโตขึ้นด้วยมาดูหน้าของโมบ้างนะครับโมจากไม่ยิ้มนะครับกลายเป็นยิ้มแฉ่งเห็นฟันกันเลยทีเดียวจากไม่ใส่แว่นก็ใส่แว่นซะงั้นนะครับ และมาถึงรูปสุดท้ายแล้วจะเป็นใครไปไม่ได้นะครับตามหลักเลยนะครับเราต้องเล่นตัวเองไงคือเล่นคนอื่นเขามาเยอะไงไม่ได้ครับต้องเล่นตัวเองบ้างต้องเล่นตัวเองบ้างมาเอาหน้าตัวเองนั่นแหละใส่เข้าไปนะครับเอ๊ะจะจิ้นกับใครดีนะจิ้นกับพี่ฝ้ายแล้วกันเห็นคนหลายๆคนจิ้นกันมากเลยได้เลยครับเราจะเอาหน้าตัวเองรูปนี้แหละครับไปผสมกับหน้าพี่ฝ้ายตอนที่เขาไปญี่ปุ่นแบบว่านางเอกญี่ปุ่นกันเลยทีเดียวสาม สอง หนึ่งเฮ้ยโอ้โห หน้าหวานขึ้นมากเลยอ่ะมีความฟันกระต่ายเล็กน้อยนะครับ <laughs> มีติดแบบว่าละอองผมมาเล็กน้อยนะครับจากผมแบบเต๋อๆกลายเป็นผมหน้าม้าลางๆนะครับลองเอาหน้าเราไปใส่หน้าพี่ฝ้ายบ้างโห ก็เห็นถุงใต้ตาชัดเจนมากนะครับแล้วก็พี่ฝ้ายมีหนวดนะครับแล้วก็หน้าอูมมากเลยหน้าอูมจากกูเนี่ยแหละครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับแอปที่สามารถเอามาเล่นหน้าแต่งหน้าแต่งตาได้ชอบเล่นแอปแนวนี้มากเพราะว่าเวลาแบบมันประมวลผลแล้วรวมร่างกันออกมาแม่งมันหน้าคนเหรอเนี่ยสนุกสนุกดีครับชื่อแอป Face Fusion ยังไงก็ลองโหลดมาเล่นกันดูเอาหน้าเพื่อนที่แบบคู่จิ้นเพื่อนในห้องมาลองรวมกันแล้วก็จะเฮ้ยเฮ้ยนี่หน้าลูกมึงนี่อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ไปแกล้งมันนะครับสามารถจะเอาหน้าตัวเองเนี่ยไปรวมกับไอดอลตัวเองนะครับเฮ้ยคนนี้แบบคือหน้าเราแบบอยากเหมือนยาย่ามากเลยอ่ะเอาไปรวมกับหน้ายาย่าสิปุ๊บออกมาเหมือนกับผมเนี่ยตอนนั้นพี่มากพระโขนงแม่งดังมากนะครับเอาหน้าตัวเองไปรวมกับพี่มากก็ออกมาเป็นอย่างเงี้ยครับ <laughs> มันก็รวมกับไอดอลตัวเองได้นะครับอยากอยากจะเป็นมาริโอก็เอามารวมได้ลองโหลดแอปมาแล้วก็ลองหาหน้ามารวมกันดูครับแล้วแท็กไปที่ IG ผมนะครับรอดูอยู่นะครับว่าหน้าทุกคนเวลารวมกับหน้าไอดอลหรือว่าหน้าคนหล่อหน้าคนสวยจะออกมาเป็นยังไงแท็กมานะครับ Gunnerism นะครับแล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับฝากแชร์ให้ด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยล่ะ